อ่าครับผม สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้มาพบเกมอ่า Tower of Fantasy หรือตัวย่อง่ายคือ TOF นะครับผม ก็ทำการเปิดบริการมาตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะฮะ ตอนนี้คนก็ถล่มทลายเข้าเลือกเซิร์ฟ กันอ่าตาม ที่แบบคนชอบเนาะ ส่วนมากก็จะไปรวมที่ Odyssey นะครับผม ก็แล้วแต่คนนะฮะ ผมอยู่เซิร์ฟอ่า Ethereal Dream นะครับผม ก็ไม่สนใจผมจะเข้าเซิร์ฟไหนก็แล้วแต่ เพราะว่ามันยังไงก็เล่นเล่นเองนะ แล้วก็ระบบเกมมันก็แบบอ่าเดินไปเดินมาเดี๋ยวก็มีคนมาช่วยตี boss ตีอะไรเองครับผม ก็แต่ที่ผมเล่นมาจนถึงเลเวลสิบแปดนะฮะ ตั้งแต่เช้าเนาะ ก็ อ่าเวลาไปตีมอนแบบโหดๆเนี่ยมันก็ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เพราะมันจะมีคนเดินมาผ่านเขาก็ช่วยช่วยตีนะครับผม มันก็ไม่ยากเท่าไหร่ อ่ะโอเคครับผม ก็ยังไม่ได้คิดจะทำรีวิวอะไรมากนะฮะ แต่เดี๋ยวจะมาเปิดกาชาให้ดูก่อนนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวจะหนีไปนอนละ พอตื่นมาเราแต่เช้านะครับผม <laughs> จะไปนอนสักหน่อยฮะ โอเคครับผมก็มีเหรียญทองทองครับผมอยู่สามสิบเก้าเหรียญนะฮะไอเป็นลูกแก้วมังกรนะฮะอ่ามีไข่ทองอยู่ สามสิบเก้าใบนะครับผมแล้วก็มีไข่ม่วงอยู่ห้าสิบเอ็ดใบนะฮะโอ้โหกดทีหูแทบแตกนะครับผมเสียงโคตรดังนะ อ่ะโอเค เราไปทำการเปิดแบบธรรมดาก่อนเลยครับผมอ่ะ อ่า พวกแบบนี้อ่ะมันมีโอกาสได้ของดีบ้างหรือเปล่าอ่ะหรือว่าได้แต่ของ R เออของ N นี่คือกากกว่า R ใช่ไหมเนี่ย <laughs> อ๋อแกนไฟ แบตเตอรี่ อันนี้คืออ่าระบบ N ระบบ R นี่คืออะไรอ่ะมันคือแบบ เกรดของอาวุธของอะไรพวกนี้ เหรอฮะโอ้ดาบ R โอ้ แสดงว่า N นี่กากกว่า R มากใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอเคผมว่าธนูมีของเริ่มต้นเริ่มต้นแหละเนาะอย่างว่าแหละ นี่มันก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราใส่สิบครับผม ก็ <laughs> เสียงเบอร์ออนไลน์ออนไลน์นะครับเพราะตื่นแต่เช้านะหกโมงครึ่งนะผมมารอเข้าเซิร์ฟนะกว่าจะเข้าได้ก็ประมาณ เจ็ดโมงครึ่ง เออคนอื่นเขาเข้าเล่นจนหมดแล้วนะฮะเรายังเข้าไม่ได้อยู่คนเดียวโอเคครับผมดาบปะทะ ดาบเครโทสนะครับผมนะ ก็น่าจะเป็นการเปิดอาวุธทั่วไปเนาะแล้วก็แบบมีลุ้นอาวุธอะไรเงี้ยเปล่านะ แกนไฟฟ้าอะไรเงี้ย เออแล้วดาบพวกนี้ถ้ามันเปิดได้ซ้ำๆเนี่ยมันเอาไปขัดไปอะไรได้หรือเปล่าเนี่ย เอาได้ตัวละครเอา ดันได้น้องโรลี่คอนใหญ่ เอส อาร์ ครับผมจอมทุบ <laughs> อ่า สิบโลวะหมดไปยี่สิบแล้วฮะมาที่สามสิบโลต่อ แม่โอ้นึกว่าจะมีของดีนะเมื่อกี้แลดูเหมือนจะออกอะไรดีๆให้เรานะฮะ อ่า ข้ามไปครับผมมาดูแค่หน้าตาก็รู้นะฮะว่าไม่ใช่ของดีนะพอนี้เห็นจนชินละ <laughs> มาละ แบตเตอรี่แบตเตอรี่นะครับผม ธนู อันเก่าๆของเรา แกนไฟฟ้า ธนูอีกแล้ว อ่ะ โอเคผมสี่สิบโลฮะตอนนี้ ก็ไม่ค่อยหวังอะไรกับไอ้พวกม่วงๆกันฮะเดี๋ยวจะไปหวังกับพวกทองทองมากกว่านะเพราะทองทองนี่เดี๋ยวนี้ก็ขอ เอส เอส อาร์ สักตัวหนึ่งแล้วกันนะ อย่างน้อยก็ให้มันได้เล่นง่ายขึ้นนิดหนึ่งก็ยังดีนะฮะ จะได้ตอนนี้คือยังไม่ยังไม่อยากลงทุนอัพของนะ นี่คือผมเล่นมายังไม่ได้อัพอาวุธเลยนะฮะอัพมาแค่เวลสิบทุกอันเฉยๆนะ ยังไม่อยากไปต่อนะผมอยากเก็บทรัพยากรไว้ให้อาวุธพวก เอส อาร์ ซะมากกว่าเพราะว่า มันลงทุนไปแล้วมันไม่ค่อยเสียหายเนาะพวกนั้นนะเพราะเราได้ใช้งานจริงอยู่แล้ว ถ้าเราอัพพวกอาวุธพวกแบบระดับ R พวกนี้บางทีมันอาจจะไม่ได้ใช้นะอัพไปเสียของเฉยๆก็เลยว่าใครเปิดกาชาได้ก็เปิดเลยนะฮะเปิดได้ เอส อาร์ มาก็จะได้ลงที่ตรงนั้นไปเลยเนี่ยไม่ต้องมาเรากักมันผมนะตีมันช้ามากนะฮะ ถ้าไม่มีคนมาช่วยเนี่ยก็นานอยู่นะประมาณชุดหนึ่งน่าจะประมาณโอ้หลาย combo นะ ประมาณสองนาทีได้อะหลาย combo มากกดทั้งกดทั้งหลบทั้งกดทั้งหลบนะฮะไม่หยุดไม่ยั้งนะ อ่ะดู นี่เป็นสิบโลสุดท้ายสำหรับเม็ดม่วงนะฮะอ่าเราจะเราจะไปเม็ดทองกันสามสิบเก้าเม็ดเรา แสดงว่าเมื่อกี้ที่ผมได้ตัวละครมาจอมทุบอ่ะคือดวงดีมากเลยนะ ปกติเราจะออกจากของแบบนี้นะฮะ โอเคครับผมไอ้พวกตู้แบบนี้แล้วก็ อ่ะน่าจะหมดตูดแล้วนะผมอ่ะโอเคหมดตูดแล้วก็ไปแบบตัวทองฮะ อ่าไม่รู้เหมือนกันนะว่าตัวไหนเก่งนะผมอ่าส่วนตัวก็ว่า อะไรก็ได้นะ ไม่ได้ซีเรียสมากครับผมแต่จะได้เคียวของคิงนะฮะส่วนเนเมซิสอันนี้นะคงไม่ได้เติมอัดนะครับผม อ่ะ อ่ะ มาธรรมดากันดู ไม่รู้มันมีการันตีนะจะมีการันตี เอส อาร์ แล้วแหละ แต่ เอส อาร์ นี่การันตีหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้อ่านนะครับผม มันจะมีบอกใบไหมว่าเราจะได้ของเห็นม่วงๆมาอย่างเงี้ย เอส อาร์ มาแน่นอนนะครับผม อ่า โอเคครับผมศูนย์รวมธนูล้วนนะฮะ โอเค อาจ้า ธนูขนในติงเกล <laughs> ทำไมชื่อมันดูตลกจังอะ <laughs> พอมาแปลไทยนะฮะ คือการเปิดเสียงเปิดกาชามันแบบโคตรเฉยนะ <laughs> ตึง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  ไม่ให้มันดูทรงพลังว่ารอบเนี้ย มันดูทรงพลังนะผมคิดไปเองโอ้โหแต่ไม่มีของเป็นสีม่วงนะฮะ อันนี้คนบอกเลยใช่ไหมว่าเราได้ตัวม่วงมาอีกแล้ว โอ้ปืนพลาสมาเออน่าเล่นนะผมชอบนะ ปืนใหญ่เงี้ย ถือว่าเจ๋วนะฮะ อยากใช้เหมือนกัน ปืนใหญ่พลาสมาแต่ที่ดีๆก็คือให้เอสอาร์เอสอาร์ทั้งตัวได้เปล่าสี่สิบโลเนี่ย เอา แบตเตอรี่หลุดมาด้วยนะฮะอ้าวโอเคต่อกันอีกครับผม อ๋อน่าจะได้ เอ เอส อาร์ นะฮะน่าจะการันตีสามสิบโล เอ เอส อาร์ เนาะ ผมก็ไม่เชื่อว่าผมตัวผมจะดวงดีขนาดนั้นหรอก น้องสายฟ้าอ่ะต้องดูว่าเราได้ตัว เอ เอส อาร์ เลยนะฮะ ต้องใช้คำว่าได้หุ่นเชงกระเด้งเหมือนที่เราต้องการหรือเปล่า คือในใจนี่อยากได้คิงนะพูดง่ายๆเลยคือได้คิง แต่ไม่ได้ตัวอะไรนะฮะ เอ้า what the fuck เย็ดเค เฮ้ย อยากได้คิงมันก็คิงก็มาจริงๆนะ โอ้โห อะไรมันจะดวงดีเบอร์นั้นนะครับผมก็คือแบบ นี่คือเปิดได้ก็สุดยอดแล้วนะแต่คือได้ตัวที่อยากได้ด้วยนะฮะก็คือสุดจริงเลยครับผม โอ้โหได้คิงนะฮะโอเคเลยเอาโอเคเดี๋ยวผมมีอีกเก้าอันนะฮะแล้วใช้ร้อยห้าสิบคริสตัลดำเพื่อเพิ่มอีกหนึ่ง นิวเคลียสทองนะครับผมเพื่อทำการ อัญเชิญอีกรอบหนึ่งให้มันครบสิบโลนะ อ่าโอเคครับผมดวงไม่เข้าข้างนะฮะ ก็ได้ เอส อาร์ มาอีกตัวหนึ่ง เอ เอส อาร์ สุด เอส อาร์ พูดผิด ไปไปลูก น้องปืนใหญ่ไหมมาสองตัวนะน้องปืนใหญ่อะ ตัวเกลือหรือเปล่า เอา พูดตัวเกลือปั๊บมาตัวที่สามเลยนะน้องปืนใหญ่นะครับผมโอเค มาไม่เป็นไรครับผมมาเดี๋ยวเราก็เล่นเลย อ่าฮะโอเคครับผมก็จบไปแล้วสำหรับกาชาเก้าสิบโลนะรวมทั้ง สองสีเนาะแต่อันนี้มันคืออะไรก็ยังไม่รู้นะฮะเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ย สกุลเงินนะมันเอาไปทำอะไรบ้าง มันเอาไปทำอะไรอ่ะอันนี้ อ๋อเอาไปแลกอาวุธเหรอ อ๋อไม่เข้าใจนะโอเคครับผมแต่อย่างน้อยเราก็ได้อ่าตัวด้านคลิงมานะครับผมก็ถือว่า คุ้มค่าเลยทีนี้เราจะได้เอาอาวุธพวกนี้ไปเก็บแล้วนะฮะ สวิตช์กับผมเราเอาเคียวไฟเข้ามาอ่าธนูเราเลิกใช้นะฮะ เราเอาปืนพลาสมาเข้ามาครับผม อ่า อันนี้เราจะเป็นอะไรเข้ามาดี เราเอาธนู เอส อาร์ เข้ามาแล้วกันฮะ เนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะ <laughs> ตัวเวตาเข้ามาครับผมอ่ะก็น่าจะประมาณนี้แหละ <laughs> แล้วก็ใช้ธนูใช้เขียวเป็นหลักนะครับผมเขียวพี่คิงฮะ ก็โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับข่าวกาชาสำหรับ ใครที่กำลังเล่นอยู่ก็พยายามเก็บแล้วก็เปิดมันได้สักสามสิบโลนะผมว่าผมไม่ได้ดวงดีหรอกมันน่าจะการันตีได้ดาสามสิบโลนะผมสำหรับไอดีใหม่นะ เพราะผมไม่เชื่อผมตรงนี้ขนาดนั้นหรอกแล้วก็เหมือนเคยเห็นผ่านๆว่าอ่ามีการการันตี ทางด้านกาชาว่าจะได้ตัวเอสอาร์ ในสามสิบโลนะครับผม ก็เป็นจริงๆด้วยคิดว่าน่าจะเป็นจริงๆนะคิดคิดว่าน่าจะไม่ได้คิดไปเอง โอเคครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยฮะเดี๋ยวจะมีพวกแบบคลิปใหม่ๆตามมาเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวจะค่อยๆทำนะแต่ต้องไปพักผ่อนก่อนง่วงนอนนะฮะ อ่าสำหรับคลิปนี้ขอจากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับทุกคน